จากดวงใจฉัน
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงได้รับคลิปการประกอบพิธีเก็บกระดูกของน้องหมี หลังจากที่เราทำพิธีฌาปนกิจศพส่งวิญญาณน้องหมีไปอย่างเรียบร้อย โดยหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเวฬุวนาราม ซึ่งท่านก็มีเมตตาต่อน้องหมาสี่ขา ดูแลน้องหมาที่วัด 350 ตัว วันนี้น้องหมีได้รับการเก็บกระดูก และก็ประกอบพิธีอีกครั้งหนึ่ง และก็นำกระดูกของน้องหมีไปบรรจุไว้ในรูปปั้นน้องหมา
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ.
รักคือความเข้าใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน จากดวงใจฉัน
ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน
ส่งใจให้อยู่เสมอ
ห่วงเธอทุกวัน
ซึ่งลุงแดงได้เห็นภาพแล้ว ก็รู้สึกประทับใจตื้นตันใจ ที่หลวงพ่อได้มีความเมตตาต่อน้องหมี และเหล่าบรรดาน้องหมาสี่ขาทั้งหลาย ลุงแดงจึงอยากนำภาพนี้มามอบให้ทุกท่านได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างน้อยก็อย่าให้แพ้น้องหมี ที่แม้เขาไม่ได้เกิดมาเป็นคน แต่เขาก็จิตใจดี มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา วาระสุดท้ายของน้องหมี แม้จะเจ็บป่วย แต่น้องหมีก็ยังสร้างความสุขทุกครั้งที่ใครเรียกชื่อน้องหมีจะกระดิกหางตอบรับ และนี่คือเสน่ห์ของน้องหมี ลุงแดงก็ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จาก
ใจของเรา เราไม ทิ้งกัน เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ